สวัสดีค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนาะ ก็คืออย่างที่เราไปฝากธนาคารแล้วก็มีดอกเบี้ยที่ทำให้เงินเราเพิ่มขึ้น ก็คือการเรียนเรื่องนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าการลงทุนไหนมันคุ้มค่า ฝากเงินธนาคารไหนแล้วก็จะได้เงินออกมาเท่าไหร่ โดยที่อัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็คือคิดง่ายๆ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นเขาบอกว่าเนี่ยพัดเอาเงินไปฝากธนาคาร ก็คือเขาฝากเงินต้นทั้งหมด 30,000 บาท โดยธนาคารให้ดอกเบี้ย 3% ต่อปี 3% ต่อปีนี่คือถือว่าสูงมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือได้ดอกเบี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 2% เท่านั้นเอง และจ่ายดอกเบี้ยทบต้นทุก 4 เดือน ถ้าพัดฝากเงินจำนวนนี้เป็นเวลา 8 เดือนจะมีเงินฝากเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็คืออันนี้เราอยากรู้ว่าพัดเนี่ยได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ประมาณนั้น โดยที่ว่าอันนี้เนื่องจากคิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 4 เดือนใช่ไหม แต่ว่าเรารู้ว่า 3% เนี่ยต่อปี เพราะฉะนั้นอ่ะ 3% เนี่ยมันก็คือหาร 12 เดือนเนาะ คูณด้วย 4 เดือนก็จะได้เป็นดอกเบี้ยต่อ 4 เดือน ก็จะได้ 1/3 ก็คือจะได้ 1% ต่อ 4 เดือน ถูกไหมคะ แล้วเราอ่ะ ก็คือเราอยากรู้ว่ามีเงินฝากเพิ่มขึ้นกี่บาท ก็คืออยากรู้ว่าได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ก็คือเหมือนเวลาผ่านมา 8 เดือน แต่เขาคิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 4 เดือนใช่ไหม 8 หาร 4 ก็คือเราจะได้ เขาจะคิดดอกเบี้ยทั้งหมด 2 ครั้ง โดยสูตรของเงินเมื่อผ่านมา 8 เดือนเนี่ย จะเท่ากับเงินต้นคูณ 1 ก็คือเหมือน 100% นะบวกที่ด้วยอัตราดอกเบี้ย 0.01 ทั้งหมด 2 ครั้งกำลัง 2 อัตราดอกเบี้ยเอาใหม่ จะได้เงินผ่านมาอันนี้ไม่รู้ให้สมมติว่าเป็นเงินเป็น money เป็น M แล้วกัน เท่ากับเงินต้น 30,000 บาท คูณ 1.01 ทั้งหมดกำลังสอง ได้ 1.02.01 คูณ 30,000 เท่ากับ 30,603 บาท ก็คือพบว่าเงินฝากเพิ่มขึ้น 30,603 บาท ลบไป 30,000 จะได้ 603 บาท